สวัสดีตอนเช้าอีกหนึ่งวันครับเนี่ยครับลูกค้าลูกค้ามาดูรถนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเอารถหรือจะเอาเครื่องครับดูกันว่าเขาจะชอบตัวไหนครับดราก้อนสองพันแปดเทอร์โบนะครับตัวนี้ เนี่ยเดี๋ยวดูลูกค้าจะเอารถเอาเครื่องครับเดี๋ยวคุยกันก่อน เดี๋ยวเอาเขาถอดถอดแบตเตอรี่แล้วตัวนี้ อ่าเดี๋ยวเอานี่มาลองดูนะครับ เดี๋ยวคุยกับน้องก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็ผมให้ลูกค้าขึ้นไปรอข้างบนนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้น้องชายผมใส่แบบสตาร์ทอ่ะสตาร์ทเลยท่อน เดี๋ยวจะขับขึ้นไปให้ลูกค้าดูข้างบนนะครับ ดู นี่ครับ ลูกค้าได้จะได้โอ้ โอ้ กินง่ายกูเนี่ยครับสองพันแปดเทอร์โบครับ รถขับได้แบบนี้ผมก็จะถอดครับไม่เหลือผมถอดแน่ครับ เนี่ยครับคันนี้ครับผมถอดเลยครับ ขับได้วิ่งได้แบบนี้ก็จะถอดนะครับเดี๋ยวให้น้องชายขับก่อน ดูครับปิดฝาลงเงียบเลย อ่าน้องชายขับไปแล้วครับ ถอยแล้วครับ ไปแล้วเนี่ยครับ ขับ ขับขึ้นมาตัดนะครับ จะขับขึ้นไปตัดคันนี้ นี่ครับสองแปดเทอร์โบตัวนี้ สี่ประตูครับผลประมูลมานะครับ ก็ แบบนี้ผมก็ตัดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนนะครับ
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
We got history, got me feeling the nostalgia when you look at me. Thinking about what coulda happened or what coulda been. Finally, your face, I know it that Sight to see. Take my time, then take your clothes off one more time, maybe. Acting like you don't recall it ain't impressing me. Didn't come to see your friends, I know you came for me. Like your dress, but you fit better in my wrinkled tee. We moved on to newer things, but we got history. Put my feelings all aside, don't know how to make it right. Pictures popping on my mind, all these.
ปิดการขายไปแล้วครับสำหรับเครื่อง สองพันแปด เทอร์โบดราก้อนเทอร์โบตัวนี้นะครับ ก็สนใจตัวไหนติดต่อมาหาผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูก ถูกจริงแน่นอน ขอบคุณครับ
นี่นะคะ ปิดการขายไปแล้วค่ะ อีกหนึ่งอย่างนะคะ กระบะนาวาร่านิสสันสวยๆค่ะ ของแท้จากศูนย์นะคะ ยังไม่ผ่านการใช้งานนะ